<laughs> แต่เอพี่น้อง วันนี้กับพี่น้องสุขุสุคนสบายดีกันป้าจ้าคอยก็สบายดีอยู่เมื่อละสมันกันเลย ไปช้อปปิ้งมาอีกแล้ว ฝนตก ฝนตกหนาวอีหลีพี่น้องไปช้อปปิ้งมาอีกแล้วมื้อนี้ได้หยังแม่พุ่นน่ะ เต็มเลย อันมื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันอังคาร Happy Happy วันอังคาร Day Happy วันอังคาร Day to everyone Happy วันอังคาร Day Happy วันอังคาร Day to everyone Happy วันอังคาร Day Happy วันอังคาร Day to everyone Happy Happy วันอังคาร Day Happy วันอังคาร Day to everyone บ่เลิศสมันแตนเลย ได้อย่างมามันเลิศสมันแตนพี่น้องได้อย่างมาได้อย่างมาได้ อันปลามาเห็นบ่ ปลานี่แม่ปลานิ่นปลานิ่น ปลานิ่นนี่ปลานิ่นสิเอามาอันกินเมี่ยงปลาเผา เมี่ยงปลาเผาปลานิลเอาไว้หนึ่งก่อนเอาเมี่ยงปลาเผาปลานิลแล้วก็อันนี้ก็เป็นหนวด หนวดปลาหมึก หนวดปลาหมึก หนวดปลาหมึกยักษ์มาเลิศสนใจสิไปใช้ตู้เย็นข้างหลัง ไปใช้ตู้เย็นข้างหลังพี่น้องแล้วก็ไข่ นี่เอาเก็บออกก่อน เก็บออกให้มันหมดก่อนเนาะมันหลายขวดบ่ เก็บออกทีละอันก่อนเนาะ โอ้พี่น้อง อัน นี่บักสับปะรดพร้อมเห็นบ่ สับปะรด มันหลายขวดพี่น้องเก็บออกให้มันหมดก่อนเห็นบ่ เก็บออกก่อน นี่ก็เป็นขนมปัง ขนมปัง ขนมปัง นี่เลิศขนมแกงพี่น้องโอ้ขนมปังตกเอ๊ะวันนี้โอ้ ขนมปังมันถ้าได้ตายตัวนี้ ไม่ได้ตายพี่น้องอันนี้ก็เป็นอัน หมูสามชั้นที่มาผัดอันนั้นแม่นผัดคะน้าหมูกรอบนี่ หมูสามชั้นหมูสามชั้นเนาะมาทอดก่อนทอดแล้วก็มาปั้นอันนี้ ทอดก่อนแล้วก็มาปาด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 แล้วมันไม่ผัดคะน้าหมูกรอบพี่น้องเอ้ยคะน้านี้แล้วอันนี้ก็เป็นหอม เป็นสตรอเบอรี่วู้อีกอย่างนี้หลายค่ะอันนี้ก็เป็นเพาะอัน เนื้อบ่เนื้อแล้วก็โอ๊ย พี่น้องเอ้ยแต่อีหยังเป็นอีหยังคุณอ่ะ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะเธอ มันน่าพี่น้อง หลายค่ะพี่น้องของโปรด พี่น้องของกินของใส่เดี๋ยวเก็บออกจากถุงก่อนมันหลายคนมันเต็มโต๊ะเลย มันเลิศสำแต่ง เป็นอย่างเป็นอย่างนี่ก็เป็นอันโอ้ เก็บออกก่อน มันไม่เวียกมีงานไปก็ซื้อตะของเออพี่น้อง อันนี้บินเอาไว้เคลมเวลาเสียภาษี เสียภาษีนะเจ๊ชมพู่เฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปกินคลิปกินเฮ็ดคลิปกินเฮ็ดคลิปของใส่ของสอยเฮ็ดคลิปขายของจ้ะเวลาไปซื้อของมาจังสิเจ๊ชมพู่ก็เก็บบิลไว้ไว้เคลมภาษีเออบอกมันสบายนะ เวลาเขาเสียภาษีเขาเสียภาษีไงสิ้นปีมาเสียภาษีเขาก็เอานี่ไปหักลบกับภาษีที่เขาเสียกับเงินที่เขาจ่ายไปหักลบกัน บอก มันเลิศสมัยแต่ โบ้พี่น้องไว้เบิ่งเบิ่งเอา กองโกกองโกดพี่น้องจะอีหยังเป็นอีหยังพี่น้องสุขุสุคนเดี๋ยวเอานี่ใส่ช่องฟิตก่อน ไปใส่ช่องฟิตข้างหลัง แล้วก็มันมีอันนี้อยู่ อันนี้สิไปใส่ช่องฟิตข้างหลัง มันเต็มเหมือนไหมจ้ะอันนี้มันเป็นหมูดอกนี่บ่นี่เป็นหมู เป็นหมูอันนี้ เขาเอิ้นยังก่อน หมูเนื้อหมูเนี่ย ว่าเป็นหมูเนี่ยก็เป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นเนื้อโอ้ยหาเด็กหลังก็เคยที่คืนออกสิไปใส่ช่องฟิตข้างหลังจะเลยเพราะช่องฟิตข้างหน้าสิเอาไว้ใส่อัน ขนมปังใส่ไว้ใส่นั่นนี่เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งปูหนีบอีปี้อีปี้อีปี้ซับเลยปูหนีบอีปี้อีปี้อีปี้ซับเลยมาซอยข่อยแน่บ่ <laughs> เขาว่าเราก็รายงานตัวแล้วพี่น้องสุขุสุคนมันเหลือสมัยใจที่ก็นี่เป็นกระดาษชำระหน่อย กระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่ไว้เช็ดขี้มูก เช็ดขี้มูกพี่น้องกระดาษทิชชู่พี่น้องอันนี้เป็นไอติม ไอติมพี่น้องไอติมไอติมนี่ที่ไปใส่ข้างหลังดอกเดี๋ยวมาแป๊บนึงใจจะขาดแล้ว ตายอันนี้เป็นอัน หมูบดหมูบด เนื้อบด เนาะเนื้อบดสิใส่ใส่เนาะบัดที่นี่มันจังสิใส่ได้ มันน่ะเลิศสมัยแต่อันนี้ก็เป็นอัน มาเคียเคีย มาเคียเคียพี่น้องเอ้ย มันเลิศสมัยแต่มาเคียเคีย เคียเคียนะเธอเคียเคีย เคียเคีย กินบักเคียเคียหลายๆมันสิได้สวยๆผู้จบผู้งามไหมเลิศสมัยแต่เลย ตู้เย็นโล่งเลยได้มือนี่เห็นบ่ ตู้เย็นโล่งลึงเลยพี่น้องเอ้ยสุขุมสุคน ตู้เย็นโล่งลึงเลย ไว้ตั้งนี้ นี่ ไว้นี่ นี่ ตู้เย็นโล่งคักโล่งแน่พี่น้องเอ้ย เราไอ้หยังบักนาว บักนาว บักนาวว่ามาไว้ใส่ไว้สอยอย่างแต่เวลาเขาเฮ็ดกับข้าวไหมเห็นบ่ นาว โอ้ยไม่จ้ะไม่จ้ะโอ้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 หนีบไว้ ปูหนีบอีปีอีปีโอ้ปูหนีบอีปีนี่ดีบหนีบไว้บ่ตกเลยบ่โอ้อีปีนี่หนีบดีค่ะ หนีบจนชิ้น หนีบจนชิ้นเลยนะ มีหยังอีก มาปิดไว้ก่อนนี่เดี๋ยวมันสิได้ยายชมพู่ อันโอ้ยอันนี้เบิ่งสิให้เบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เป็นอัน เป็นอันนี้ไหมจ้าเนี่ยก่อนเพิ่นเอิ้นอัน หอมหอมขาวหอมขาวหอมขาว เปิดกดสมบัติก่อน อากาศหนาวฝนตกโอ้ยเราไอ้ฝนตก ตกสุมือตกสุเวนฝนน่ะนะ เป็นหวัดขี้มูกย่อยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นอันสตรอเบอรี่ หอมชื่นใจอร่อยถึงใจจริงๆลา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 ไว้ สตรอเบอรี่พี่น้องสตรอเบอรี่รสใหม่หอมชื่นใจอร่อยถึงใจจริงๆลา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  รู้เลยเหมือนกันเลย ถุงอันนี้ก็เป็นกีวีหรอก โอ้กีวียังไงคักเบิ้ง รสสมแต่เลย ขอบคุณสำหรับรูปหัวใจนะจ้าเด้อขอมาแล้วก็รายงานตัวกดไลค์กดแชร์ให้ยายชมนะจ้ากีวีกีวีพี่น้องใส่ตู้ก่อน ตู้ไว้เธอ ไม่ได้เลือดสำแตนจังเลย อันนี้ก็เป็นอันโอ้โหแต่มันต้นยาวครับอันเพื่อนเอิญนี่ยังกัน หอมต้นหอมพี่น้องเบิ่งต้นหอม ต้นหอมพี่น้องเอาเฮ็ดกับข้าวนี่แหละเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้เห็นปะ นั่นเลิศสมันแตนพี่น้องเลย ทำกับข้าว ใส่ตู้เย็นไว้โอ้ไปใส่ข้างหลังดีกว่าอันนี้ไปใส่ข้างหลัง มันข้างหน้ามันสีได้ใส่หลายอย่างอันนี้ก็เป็นอันเพื่อนโอ้ยพ่อใหญ่เรียกเบิ่งเบิ่งเบิ่งพ่อใหญ่เรียกแอปเปิล บ่ พ่อใหญ่เรียกแอปเปิล บอกว่าให้เรียกเอาดีๆแล้วข่าวแอปเปิลน่ะเพิ่นเรียก มันเลือดสำแต่ง ไว้นี่เนาะ เลือดสำแต่งบอกให้เรียกดีๆเถ่าเรียกแอปเปิลอันนี้ก็เป็นถั่วพู ถั่วพูเอามาไว้กินแบบว่าเฮ็ดแกงเขียวหวานหรือกินกับตำบักหุ่งไหมจ้ะพี่น้องสุขุสุคน มันเลือดสมันจะใช้ตู้เย็นไว้ อันใช้ตู้เย็นไว้เห็นว่าเก็บของสบายสบายดิมันเย็นเอาใส่ตู้เย็นไว้ ผักกับว่าเสียพี่น้องเลย ไว้ได้เป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์เป็น2 อาทิตย์ผักกับว่าเสีย มันเลยจะเป็นแต่งไง อากาศมันเย็นแล้วตู้เย็นมันอุณหภูมิมันดีไงมันก็เลยแบบว่ามัน สด เห็นบ่เวลายายชมพู่กินโซ่น่ะผักสดผักกรอบผักบ่เหี่ยวเลยพี่น้องเอ้ย นี่อันนี้ก็เป็นอัน เพิ่นเอิ้นอย่างสเต็กสเต็กอันนี้พี่น้องสเต็กอันนี้ก็เป็นหมูสามชั้นหมูสามชั้นสิมาผัดคะน้าหมูกรอบสเต็กกับสิมาอันมาหมักหมักไว้แล้วมื้ออื่นพุ่นเด้หมักมื้อนี้มื้ออื่นจังสิได้กินเพราะว่าอย่างว่าหมักค้างคืนบัดนี้มันนิ่มเฮ็ดให้เนื้อสเต็กนิ่มเนื้อสเต็กบ่เหนียว อันนี้ก็เป็น ginger ginger มันคืออย่าง ขิง ขิง ขิงอ่อน เอามากินกับไส้กรอกขิงอ่อนไว้กินกับไส้กรอกเวลาไส้กรอกอีสานไหมจ้าไส้กรอกอีสานก็ได้ยายส้มกินไส้กรอกอีสานเนี่ยกินกับขิง กินขิงมันได้ผิวสวยสลวยสวยเก๋มันเลิศสมันแต่งมันเลิศสมันแต่งเนาะสิบอก กินขิงอ่ะกินผักหลายๆนี่ซื้อผักผลไม้มามักกิน ครอบครัวยายชมนี่นะสิพากันกินผักผลไม้ มักขนาดพี่น้องเลยผักผลไม้นี่ ผักผลไม้นี่ที่หนึ่งเนาะ ผักผลไม้ที่หนึ่งพี่น้องเลยอันนี้สิเอามาเฮ็ดน้ำตกดอกนี่เฮ็ดน้ำตกหรือเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมื้อแลงสิเฮ็ดลาบ ลาบไก่มื้อแลงสิเฮ็ดลาบไก่ อันนี้สิเฮ็ดน้ำตกแต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดมื้อนี้ดอกเพราะว่ามื้อแลงสิมีแบบว่าเขาเรียกอีหยังก่อนวางแผนชีวิตครอบครัวไว้แล้วเด้ <laughs> ว่ามื้อแลงสิเฮ็ดลาบไก่แล้วก็มื้ออื่นสิเฮ็ดสเต็กงัวว่าสเต็กงัว แล้วก็มื้อฮื้อสิเฮ็ดลาบอันนี้ก็น้ำตกเฮ็ดน้ำตกเนาะมาวางแผนมาแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย บัดนี้อันนี้ก็สิเฮ็ดผัดคะน้าอันนี้ สิผัดคะน้า ผัดคะน้ากินตอนเนี่ยตอนเที่ยงเนี่ยพี่น้องเอ้ยผัดคะน้าพ่อใหญ่มักเด้อสิบอกให้ผัดคะน้าคะน้าก็มีแล้ว คะน้าซื้อมาไว้แล้ว คะน้ากินกับข้าวสวยไหมพี่น้อง มันเลิศสมันแก่น ว่าเรื่องกับข้าวนี่เฮ็ดเป็นหลายอย่างอยู่กับว่าเป็นทุกอย่างหรอกแต่ว่าเป็นหลายอย่างสินะ บ่ อันนี้ก็เป็นพลัม พลัม พลัม อันนี้ก็เป็นกระทกโลกนี่กระทกโลก ซื้อมาอย่างละเล็กอย่างน้อยกระทกโลกมากระทกโลกพี่น้องเอ้ย เปิดสมันแก่น เลยนะคะ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยเวลาเขาสิกินน่ะ เขาจะเอาออกมาล้างเขาจะกินเขาจะออกมาล้างตัวพี่น้องสุขุสุคนอันนี้เป็นกะหล่ำ กะหล่ำมาไว้กินกับตำหุง กะหล่ำ ไว้กินกับตำหุงพี่น้องที่ไปใส่ตู้เย็นหลังคนนี้มันเต็มแล้วที่ช่องใช้ผักน่ะมันเต็มแล้ว อันนี้ก็เป็นอัน โอ้บักนัดต้น บักนัด เลี้ยง หือ ยังบ่ทันได้พาดอกสิมาใส่นี่ไว้ มาไว้นี่ก่อน ยังบ่ทันได้พา ใส่ตู้เก็บของนี่ส่ง อันนี้สิไปใส่ข้างตู้เย็นข้างหลัง นี่อีหยังอีกมีอะไรอีกเธอ อันก็เป็นกระดาษชำระดอกกระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่พี่น้องเมื่อวานอันนี้เป็นครีมอันนี้ก็เป็นอัน นี้ก็ละอันสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ขี้อะไรอย่างคนเอิ้นอันสตรอเบอรี่ อันนี่ไหมอัน อย่างก็ <laughs> นึกว่าออกอันนี้ก็เป็นมัทฉะ เลิศสะแมนแตนเอาไว้ดี อันนี้เป็นขนมที่กินกับอะไร น้ำผึ้งไว้นี้ นี่เป็นขนมปัง ขนมปัง ขนมปัง ขนมปังที่ไว้ใส่นู่นนี่เนาะ โอ้พี่น้องไอ้เบิ่งเต็มเลย เต็มเลย บ่มีหม่องไว้ วะ